อันนี้เราก็ จะมาเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ รถตู้คอมมูเตอร์ครับ เอาออกด้านบนนะครับ ออกด้านบน แล้วก็รื้อแผง ใบพัดลมข้างล่าง ซื้อโครงยึดพัดลมข้างล่างครับ แล้วก็รื้อแผงแอร์นี่ออก แล้วก็ถ่างออกมา แล้วก็ยกขึ้นมาข้างบนเลยครับ อันนี้ไม่มีใครบอกหรอกว่าออกตรงไหนตรงไหน อันนี้ก็แนะนำพวกเพื่อนช่างอะไรด้วยกันนะ สงสัยเผื่อใครใครอยากถอดเองนะ ถอดแล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาข้างบนนะ อันนี้เป็นหม้อน้ำใหม่ที่ที่ สั่งมานะ สั่งมา นี่เป็นหม้อน้ำเก่านะครับความร้อนขึ้น ความร้อนขึ้นตันสนิมเพียบเลยครับ เดี๋ยวจะเราก็จะมาใส่ ก็ประมาณนี้นะบอกไว้แค่วิธีถอดนะ ถอดแล้วไม่มีใครบอกเราหรอกว่าเราต้องถอดยังไง ก็ชักขึ้นมาข้างบนครับ ถอดท่อน้องท่อน้ำออกให้หมดนะ มาถอดแผงแอร์ประมาณนี้ครับ